เชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์นำกัน มีไทย
ก็ได้มีแนวความคิดนะคะ
นี่คือความสามารถของลูกหลานบ้านเราครับผมมหาวิทยาลัยราช
ค่ะณจุด
ยิ้มหน่อยครับดังเรายิ้มหน่อย
ค่ะณจุดการแสดงนะประรำพิธีแห่งนี้นะคะ จะเป็นการแสดงเพลงที่
เอาเด้อ เจ้าอย่าไปชี้โพงให้กระรอกนะ
ค่ะซึ่งในขณะนี้
ครับ
ขบวนยิ่งใหญ่สมรอคอยมากเลยนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการสมรอคอยมาก
โอ้ยสะอ่อนเนี่ยสะอ่อนขีกระบือเด้เนาะ มากดจริงปิงปะน้ำสั่งผู้กระดึงทว่าเอ่ย
อันยางน้ำหนานี่คือว่านักกีฬาบอกครับผมนำโดยท่าน โอ้ท่านนายอำเภอเป็นลูกหาบเองนะ
ก็มาเนี่ยแหละ
โอ้ท่านนายอำเภอ
ป้าแต่เพื่อเขามาเซ็กซี่แต่ว่าเอ่ย
ผมมาอยู่ผมเคยเห็นแต่
นายอำเภอภูริวัฒน์
ผมเคยเห็น
นพรัตน์ครับผม
โอ้โถท่านนายอำเภอนพรัตน์ภูริวัฒน์โชตินพรัตน์ ป้าโทเป็นลูกหาบเองเลย
แต่ที่เราอยู่อำเภอพุวังสะพุงแล้วมาเราอยากเป็น
ผู้บริหารครับท่านนายอำเภอครับทั้งสองอำเภอครับ